สุดกันฝนไป
โดยอันนี้สิเป็นน้ำจิตน้ำใจจากผู้รักผู้ใหญ่กันเด้อ้
โอ
ฝากมาให้กำลังใจเด้อน้ำใจบ่าวนงเนาะเอาอยู่บ่
โอ้ยเอาแล้ว
เอาแต่ว่าบ่เอาไว้สิใส่ถุงนี่เด้เอาบ่
เด้อขอบมกขอบใจขอบพระคุณหลายๆลืมปลดหมวก
เออเอาพี่น้องเอ้ย ฝนมันเฮ็ดหยังย่านบ่ย่าน
ลืมปลดหมวก
เอฟ ซี เพิ่นเหลื่อมตาบ่
บ่บ่เป็นหยัง
<laughs>
ยอมรับความจริง
ยอมรับบ่
เด้อเอาขอบมกขอบใจขอบพระคุณเด้อเออผู้ใดเนาะ
พี่นุช
โอ
คุณพี่นุช
้ เนาะขอบมกขอบใจขอบพระคุณพี่นุช
เอ้ยบ่แม่น โอ้ยพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัย
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขอตัวขออภัย
คุณพี่นุกุลว่าออกไปเลยพี่นุช
อ๋อคุณพี่นุคุณ
แม่นนุกุล
นุคุณเนาะ
แม่นแม่น
เออขอมกขอบใจคุณพี่นุคุณเด้อที่ซอยเหลือและให้กำลังใจบ่าวนง
คนไทย โดย
เงินจำนวนนี้บ่าวนงกะสิใช้ให้เป็นประโยชน์คือเก่าไว้พี่น้อง
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสู่คู่สู่คนเบิดสู่หม่องสู่บ่อนเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกับช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็ยังอยู่เฮือนนางลอยพี่น้องเอ้ยคือฝนสิตกนี่แหละฝนตกแล่นตกกายแต่ว่ามันสิเบิดแล้วบ่จักฝนกันนี่เนาะเพราะว่ามันลมหั้นนะมันก็เลยพัดพัดผ่านไปเบิดหั้นแหละอ่าเนาะกามื้อนี้ก็สิอ่าเข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะแจ้งข่าวดีอ่าทางนางร้อยเพิ่นก็แม่นเนาะข่าวดีเฮาแหน่ก็แม่นเนาะข่าวดีหลายๆคนนั่นแหละแต่ว่าสำหรับข่าวบ่ดีก็เกิดอาการบ่คาดคิดนั่นแหละกับนางร้อยอีกแล้วโรคกำเริบเนาะเดี๋ยวสิถามบ่าวนงผู้มาเห็นเหตุการณ์บ่าวนงมานั่งพี่บ่าวนง
เด้อ
มานั่งพี่ผู้เห็นเหตุการณ์นางร้อยน่ะเป็นจั่งใดตกใจนำอยู่บ่เคยเห็นอยู่บ่แบบนี้เอาสบายดีเพิ่น
สบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าเบิดสุขุสุคนมัน
โดยโดย เคยเห็นเหตุการณ์แนวนี้อยู่บ่บ่าวนง
เป็นเทื่อทำอิฐ
โอ้เป็นเทื่อแรกเลย
เป็นเทื่อแรกเลย
เป็นแนวใดเห็นแหละตอนน่ะอาการตอนน่ะ
แบบหน้าขว่ำลงเลย
โอ
คัน้ว่าหงายยังว่าไคอันนี้หน้าขว่ำอันตรายสุด
แม่นหน้าความนี่
ห่างห่างจากบ่อน้ำนั่นประมาณประมาณนี้แหละ
อ๋อ
สองเมตรเมตรกว่า
แสดงว่าบ่อน้ำนี่น่าสิเป็นบ่อน้ำของต้นวิกนี่เนาะ
แม่น
อ๋อ้
โอ ย
เกือบเนาะ
เกือบแต่ว่าคันลงนี่ก็ย้านมันไหลลงเลยนะเพราะว่าคลองน้ำมันลึกลึกเป็นเมตร
อื มเฮ้ยคนเฮานี่ถ้าว่าใจขาดปุ๊บนี่มันสิจมก่อนบ่เนาะหรือว่ามันสิพุเคยเห็นอยู่บ่อาการแบบนี้หรือว่ามันจมสองสามมื้อมันจังมันจังพุบ่แม่นติเนาะคนแบบว่าจมน้ำตาย
อ่าน่าจะประมาณนั้น
แม่นได้มันเป็นแนวนั้นได้
อ่า
บ่แม่นที่ตายปุ๊บแล้วมันสิพุขึ้นมาบ่แม่นได้คนมันจมลงไปก่อนเนาะเป็นมื้อสองมื้ออะไร
อืมอ๋อ จนขาดลมทางในเนาะ
แม่นแม่น เอาลมขนาดเนาะ
พายุมา
เฮ็ดแนวใดบัดนี้ปฐมพยาบาลแนวใด ได้ถ่ายคลิปอยู่บ่
บ่ บ่าวน้องก็
ถ่ายอยู่บ่
บ่าวน้องก็ถ่ายอยู่แล้วก็ให้บ่าวเวียงถือให้บ่าวเวียงเพิ่นเพิ่นก็บ่เคยเห็นเพิ่นก็เฮ็ดหยังบ่เป็นคือกัน
อ๋อ โอ้ <laughs>
เออบ่าวจอยก็ บ่าวจอยผัดมาทีหลังหั้นนะเพิ่นค่าเฮ็ดอันธุระทางนี้อยู่เพิ่นก็เฮ็ดเวียกเพิ่นก็เลยไปทีหลังบ่าวอ่าบ่าวบ่าวเวียงกับกับบ่าวนงเนี่ยแล่นไปก่อน
อ๋อ เออๆ โอ้ไปเห็น
บัดเห็นบุญเพ็งห้องก็คิดทำอิฐห้องหยังคือดนแต่ประมาณ ประมาณอันสิบสองวินั่นแหละคิดว่างูกัด
อืม
ยืนให้แนมไปทางพุ่นเอ้า
เห็นแม่
เห็นแม่หน้าคว่ำโอ้โห
นอนคว่ำหน้าอยู่ อ๋อ
ตกใจ
ตกใจเลยบ่ได้ฮ้องร้อยๆๆๆๆบ่
จัก ก็เคยเห็นตอนอ้ายถ่ายตอนนั้นแหละ ก็เลยเห็นอ้ายเกิงว่าเออ
เออ
ปฐมพยาบาลเฮาก็เฮ็ดบ่เป็นจักสิหงายจักสิคว่ำ
อ่า ช่วงนั้นมันน่าสิตื่นตื่นเต้นแน่ก็แม่นเนาะ
ตื่นตื่นแห่งแห่งตกใจ
ตื่นตกใจหั้นนะตกใจ บ่จักสิเฮ็ดแนวใดหั้นนะพี่น้องเอ้ย
ก็เลยอันเบาจอยว่าตะแคงอ๋ออ่าตะแคงให้น้ำลายไหลออกข้างๆยันสำลักน้ำลาย
อ่าตะแคงเอาตะแคง แม่นเพิ่นให้เอานอนตะแคง
บางคนก็ อืม
บ่ให้นอนหงายหรือว่านอนคว่ำ
เฮาก็ทั้ง
ให้นอนตะแคง
เฮ็ดหยังบ่ถือ <laughs> ได้แต่นวดอันแถวนี้แหละนวดแถวศีรษะแถวไหล่เพิ่นให้ผ่อนคลาย
อื ม เฮิงเฮิงบ่เพิ่นจั่งคืน
เฮิงอยู่เดะ
เฮิงเติบเนาะ
เกือบสิบนาที
บ่ได้ฮากแตกฮากแตนออกบ่เวลาเพิ่นคืน
บ่ มีแต่น้ำลายออกก็มีเลือดน้อยหนึ่ง เห็นตัวเลือดออกน้อยหนึ่งฮ้วย
อืม
คิดว่ามันออกจากท้อง เฮาก็ย้านคือกันเนาะ
คือมีเลือดเนาะพี่น้องเนาะ เออแปลกคือมีเลือดเจ้าว่าเลือดที่ว่าเลือดบ้าน่ะบ่จักตัวนี้บ่จักเนาะ
จังว่า นั่นแหละก็คิดอยู่คันว่า
น่าสิมีส่วน
คันว่ากัดลิ้นก็บ่เห็นว่าแถวลิ้นเราเป็นบาปหั้นนะ
อืม
ก็เลยแบบน้ำลายออกแล้วมีเลือด ก็เลยตกใจตัวนี้
น่าสิเป็นเลือด เลือดโรคของนางน่ะบ่จัก ลมชักหั้นนะเลือดบ้าหมูน่ะบ่จักพี่น้องเอ้ย
คือกับเส้นฝอยแตก อืมคือแบบนี้แหละ
อ๋อ มีเลือดออกมานำ
เลี้ยวบ่ได้
แสดงว่ามื้อนี้ก็ ผัวบ่ฮู้เนาะผัวบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย
ยังบ่ฮู้ปานนี้ยังบ่ฮู้ข่าวบ่ฮู้ข่าวว่าเมียเป็นหยัง
แม่น
โอ้ตาย้าน
เออ ปลาก็เต้นออกจากคุน่ะผู้ลอยอยู่นำกลางเฮือนน่ะ <laughs> ปลาข่อ เออมื้อนี้ก็
ว่า
อ่ามีข่าวดีเนาะมาแจ้งบ่าวนงแหน่จักหน้อยเพราะว่าที่แรกก็สิให้มากินข้าวสามัคคีนำกันเนาะ
โอ้ โดย
กับทีมงานพอดีมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพิ่นเห็น
โอ้
อ่า คลิปเนาะเพิ่นก็เลยให้กำลังใจเนาะเอิ้นน้องเอิ้นน้องมากินนำหน่อยเด้อบ่าวลาวว่าซั่นเพิ่นให้กำลังใจเพิ่นดูตนสงสารให้สะอึกสะอึกแท้ๆว่าซั่น
โดย
บ่ได้ให้อีกทีเดียวนี่
เศร้าแล้ว
เศร้าแล้ว
ทำใจได้แล้วอ๋อทำใจ
อย่าให้อีกเด้อบาดนี้เด้ออย่าให้จักเทื่ออย่าไปให้ให้น้ำตานั่นเขาเห็นน้ำตาลูกผู้ชายจักเทื่อ
โดย บ่าวนงก็บ่คิดว่ามันสิออกเว้าไปเว้ามามันมีคำหนึ่งมันตำใจแห้งก็เลย
เอ อ
เอาออกก็ออกซะให้มันลังให้มัน
อ่าให้มันออกมันสบายใจฮะเนาะ
อ่า แม่น
อ่าปล่อยออกไปปล่อยออกไป
ที่จที่จริงสิอธิบายให้ให้มันไหลเล็ดๆเว้าไปเว้ามาอ้าว
มันต่ำ
มันตำเอิกแฮง
ก็เลยปล่อยมันออกซะ
อ่าปล่อยให้มันออกซะ
ปล่อยโหเลย
อ่า
เออโดยโดยก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะทุกคนก็ย่อมมีอุปสรรคย่อมมีปัญหาชีวิตกันทั้งนั้นคนเฮานี่สิเฮ็ดหยังก็ตามแต่มีอุปสรรคเบิดนั่นแหละคือเพิ่นว่าหั่นแหละถ้ามารบ่มีบารมีบ่เกิดเคยได้ยินอยู่บ่คำนี้
โดยเคยได้ยินอยู่
ก็บ่ไหวคือกันได้พี่น้องเอ้ยมารนี่ก็ดิจักมันสิมารูปแบบใดเนาะบางทีก็
อือฮึ โดย
แต่ก็ขออย่าให้เจอหั่นแหละก็บ่เป็นหยังเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเด้อ
โดย
บ่ได้เข้าไปหาอีบ่สาวพรอีไล
ก็หาเวลาอยู่ <laughs> หาเวลาหาโอกาส
หาเวลา ไปไปไปพร้อมกันโลดมื้อนี้บ่าวลาวว่าสิไป
ย้านแต่ฝน
เข้าไปนำกันเลยนะไปนั่งไปนั่งคุยกันนั่งฟังนำกันนั่งสัมภาษณ์นำกันโลดอันนะ
โอ้ไปนั่งคุยกัน
เอฟ ซี
ก็เดี๋ยวอาจสิใส่ชุดกันฝนไป
อันนี้ โดยอันนี้สิเป็นน้ำจิตน้ำใจจากผู้รักผู้ใหญ่กันเด้อ้
โอ
ฝากมาให้กำลังใจเด้อน้ำใจบ่าวนงเนาะเอาอยู่บ่
โอ้ยเอาแล้ว
เอาแต่ว่าบ่เอาไว้สิใส่ถุงนี่เอาบ่
เด้อขอบมกขอบใจขอบพระคุณหลายๆลืมปลดหมวก
เออเอาพี่น้องเอ้ย ผลมันเฮ็ดหยังย่านบ่ย่าน
ลืมปลดหมวก
เอฟ ซี เพิ่นเหลี่ยมตาบ่
บ่บ่เป็นหยัง <laughs> ยอมรับความจริง
<laughs> ยอมรับบ่
เด้อเอาขอบมกขอบใจขอบพระคุณเด้อเออผู้ใดเนาะ
พี่นุช
โอ
คุณพี่นุช
้ เนาะขอบมกขอบใจขอบพระคุณพี่นุช
เฮ้ยบ่แม่น โอ้ยพี่น้องขอโทษขออภัย
อ่ะ เด้อเด้อเดี๋ยวเอาขอโทษขออภัย
คุณพี่นุกุลว่าออกไปเลยพี่นุช
อ๋อคุณพี่นุคุณ
แม่นนุกุล
นุกุลเนาะ
แม่นแม่น
เออขอมกขอบใจคุณพี่นุกุลเด้อที่ซอยเหลือและให้กำลังใจบ่าวนง
คนไทย โดย
เอ่อเงินจำนวนนี้บ่าวนงก็สิใช้ให้เป็นประโยชน์คือเก่าให้พี่น้องก็ให้คุณพี่นุกุลอยู่ดีมีแรงเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทั้งวันทั้งคืนสาธุ
สาธุสาธุเอ้า
เออ เอออ่ะลืมจับหาเงิน <laughs>
นึกว่าสิเบาซะแล้ว
ให้พอแล้วปัดบ่เอาเนาะ
ก็ โดยเพิ่นก็ให้เอ่อเบิดทุกคนนั่นแหละพี่น้องเนาะทีมงานอ่าบ่าวลาวที่เข้ามาถ่ายเอ่อนางร้อยเนาะบ่าวจอยบ่าวเวียงเอ่อแม่น้องลุง
โดย โดย
ได้เบิดทุกคนนะเพิ่นให้กำลังใจน้องๆทำความดีต่อไปนะอันนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจพี่น้องเลยเนาะเราก็ได้มอบเอ่อไม้หรือว่ามอบเงินมอบเอ่อความสุขเล็กๆน้อยๆให้กำลังใจน้องๆเนาะ
โดย
เป็นที่เรียบร้อยก็หวังว่าหลายคู่หลายคนก็สิเห็นอกเห็นใจแล้วก็ให้กำลังใจทางบ่าวลาวแล้วก็บ่าวนงหั่นแหละแต่ก็เรื่องที่ผ่านมา คือสาวพรวิไลนี่ก็ เอฟ ซี เขาก็คอมเมนต์หลายคนนั่นแหละว่าเออบ่ต้องไปถ่ายแล้วจังซั่นจังซี้มันหักสิได้ไปได้พี่น้องเอ้ยบ่าวลาวน่ะสิได้ไปเนาะก็สิต้องไปเคลียร์ไปเว้าให้เขาเข้าใจแต่ว่า เอฟ ซี บางคนก็คือแนะนำให้บ่าวลาวนี่เป็นผู้ไปเว้าเป็นผู้ไปอธิบายนะให้เขาเข้าใจและเฮาก็อยากรู้ว่าเป็นหยังต้องเป็นเฮานะเป็นหยังต้องเป็นบ่าวลาวนั่นนี่ได้ไปอธิบายไปชี้แจงให้ซัพพอร์ต <laughs> เออทำไมต้องเป็นเราด้วยเออแต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเฮาบ่ได้มีปัญหาหยังดอกมันก็สิไปหั่นแหละเพราะว่ามื้อวานมื้อวานก่อนก็พานางแดงเพิ่นไปสีดยงสีดยาหาแพทย์หาหมอแล้วนะไปหับยาแล้วก็ว่าสิเข้าไปอยู่มื้อนี้ก็ตั้งใจว่าสิไปถ้ามันบ่ค่ำก่อนนะ
โดย
แล้วก็ฝนบ่ตกว่าสิไปไปเบิ่งว่าเขาเป็นจังไดตอนนี้เขาอยู่จังใดคือว่าเบิดข้าวเบิดน้ำกินนั่นแหละก็นี่ก็หลักๆก็อยากไปเคลียร์ปัญหานี่แหละเว้าให้เขาเข้าใจนะเพราะว่าเราตัดทางการช่วยเหลือของเราบ่แม่นหยังดอก
โอ้
เอฟ ซี ผู้บ่มักนี่แฮงเพิ่นแฮงไปแบบว่าไปสุมไฟให้เพิ่นน่ะนะ
อืม
เออไปสุมไฟให้ เอฟ ซี คนที่บ่มักนางอยู่แล้วก็ตามนั่นแหละเนาะ
โดย
สู้ๆต่อไป
โดยขอบมุกขอบใจได้เลย
โดยโดย อ่าคลิปนี้ก็สิบ่ยาวเท่าใดพี่น้องเอ้ยบ่ยาวเท่าใดดอกเพราะว่าเฮาก็สิเอิ้นนางร้อยนี่มาอยู่นำลูกบัดนี้เนาะเพราะว่าลูกนางนอนแล้วให้นางมาลูกนางร้อยเอ้ยมาเก็บปลาขอเด้อปลาจะไปเบิดแล้วนี่
อืม
บ่ลาวสิเมื่อไรเด้อนี่อ่าสู้ๆต่อไปเด้อ
โดยขอบใจขอบใจขอบใจ
อ่าโดยโดยสู้ๆต่อไปสู้ต่อไปอ่ะมานี่ก็แยกง่ายกันนะครับลงฮอดบอนไว้ไหมละบาดนี้จักสิว่าได้ตื่นเต้นบ่บาดนี้
ฝน ฝนฟ้าก็ไล่แล้ว
แม่นแล้วเบิดแล้วบ่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
บ่าวนงปีนี้เฮ็ดนาบ่งามเฮ็ดเฮ็ดปีแรกก็บ่งามเลย
เฮ็ดน้ำ ปีแรกบ่นี่นะ
ปีแรก
เออเฮ็ดน้ำพอน้ำแม่ปีแรก
โดย
เฮ็ดหน้าบ่งามอีก
บ่งาม
บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่
ใส่ใส่แล้วมันฝนขาดช่วงแล้วมันตายแดด
อ๋อข้างหน้าบ่ได้ขาด
คันบ่ขาดนะจะงาม
อ๋อข้าวบ่งาม
โดย
ปั่นเรียบร้อย
ผ่านเรียบร้อยเพราะว่าดินมันบ่งามในช่วงนั้น
อื มได้ฮอดร้อยสอบอยู่บ่ข้าวบ่งาม
ตรงที่เฮ็ด ให้มันได้จักอันห้าสอบแหน่ <laughs> เข้าอันหกไร่
บ่ บ่ว่า
ได้อยู่ประมาณสองไร่อีกสามสี่ไร่นั่นตาย
อืม ว้าวให้มันได้จังหาสอบแนวว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
อีหลี
ปานนั้นตีบ่าวนง
บ่น้องเฮ็ดแค่หกเด้มันก็เลย
อื ม
ปีนี้ยังว่าเป็นบทเรียนเป็นบทเรียน
โอ้เป็นบทเรียน
ปีหน้าค่อยเอาใหม่
ปีหน้าแก้มือเนาะ
ปีหน้าแก้มือ
เออปีหน้าแก้มือใหม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่าสู้ๆโดยโดยโดย้
อ่าขอมกขอบใจเด อพ่อแม่พี่น้อง
โดยอ่ะขอบมุกขอบใจ เอฟ ซี เนาะผู้หลักผู้ใหญ่คือกันพี่น้องเอ้ยเนาะไปบ้านนี้แยกย้ายบ้านนี้บ้านน้องเนาะ
โดย
เออแยกย้ายนั่นแหละเอาคือว่าปลามาฮอดพี่พี่พี่นั่งร้อยพี่ลงฮอดหัวคันไดเลยพี่
เอ
มันได้ยินเสียงฟ้าห้อง
อืม <coughs> พี่ปลาเต้นออกจากคุมาหอดหัวคันไดเลยบ่บ่บ่ใส่ผู้ทั้งตัวในทั้งตัวเทิง
บุญเพ่งเอาขู่มาแน่
คนละทั้งกันอ้าวโตเข่าเต็มหัวไร
เอาอาตามา
โอเคอยู่บ่
จับด้วย
ไหวบ่เนี่ย
ไว้
เออสู้ๆข้าวกินเบิดอยากได้จักสอบ
เอาเนาะเอาเนาะเอาเนาะเว้ย
สามสองสี่สอง
สามสอบสี่สอบหกสอบ
สอง ไปไปไปเบิ่งเขาไปเขาจะมา
ข้าวอยู่ใส่
นี่เด้
เออให้ไปเบิ่งข้าวอีก
เจ้าไปซื้อ
ไปเบิ่งข้าวว่าซั่นว่าบาลาบ่เชื่อไปไปเบิ่งข้าวข้าวสิเบิดไปไปขึ้นไปในสายไปเบิ่งนำกันไปไปเบิ่งข้าวนำนางก่อนสบายดีปะลูก
สวัสดีป้าลูก
แล้วแหละบ่นางไงแล้วแหละบ่จะมา
เลย
อืมมึงดูหมากะ
โอ้โอ้
เอาเป็ดมาไว้ให้เต็มถ้วยมันขึ้นมากินตอกเรียบเลยเหลือแต่ถ้วย
นี่
ใส่เออลากออกมาเบิ่งดูเออเยอะไหมเยอะมากป่านนี้ครับกับสอบเขาโอเคยังได้กินอยู่สองมื้อสามมื้อ <coughs> ก็ได้ว่าเบิดแล้วบ่มีหมาแหละยังได้กินอยู่หลายมื้ออยู่สองมื้อสามมื้อเขาเบิดแล้วก็มารายงานเจ้าพี่น้องเอ้ยเอ้ยคือบ่บอกบ่าวนงแน่เนาะเขานั่งลอยเบิดนี่ <laughs>
บ่น้องก็คือเก่าแหล้ว
บอกบ่าวนงแน่เด้อนางลอยเอ้ย
บ่น้องก็สิมีให้แต่ขนม
เจ้าจะท่าบอกแต่บ่าวลาวไรสู้ๆเดี๋ยวผู้ใหญ่ใจดีสอยเจ้าอยู่ดอก
เด้อ
พ่อแม่เจ้าหั่นล่ะเพิ่นสิซอยซื้อข้าวมาให้เจ้าอยู่ดอกอ้าวโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะสิจบคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอยู่ที่มีแฮงแพงแบ่งปันกันพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะสบายดีสบายดี